โมเน่หน้ามึน จ้าเอ๋ อุ้ยหน้ามึนจริงๆด้วยนะอืมหน้านิ่งมากเลยโมเน่ ดูก็ทำดูก็ทำ นี่โมเน่ โมเน่ไม่หือไม่อือเท่าไหร่นะคะ จะอืออย่างเดียวก็ตอนแบบตอนกินอะไรอย่างเงี้ย เงียบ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 น่ารัก นั่งหน้ามึนตลอดเวลา แล้วเนี่ยขนมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมันแตกๆกันเนี่ยฮะ ไอ้โมเน่ตาสวยนะเนี่ย เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน ครับ อะไรลูกบ่นอะไร ครับ อะไรอ่ะหนูเอาอะไรหนูเอาอะไรหนูเอาอะไรบอกแม่บอกแม่หนูเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไร นี่เอาอะไรครับ อะไรหนูจะเอาอะไรเรา หืม นี่เอาอะไร นี่เอาอะไร เนี่ยมุมของเน่ น่ารักโมเน่ โมเน่ นอนสบายไหมเรา เปิดแอร์ปุ๊บก็จะมานอนตรงเนี้ย หน้ามึนสุดๆเลย